ไฟเบอร์ยอดขายหลายล้านกล่องถ้าไม่ดีจริงลูกค้าคงไม่ซื้อตอบรับมากมายขนาดนี้เนาะทำไมล่ะกับคนที่กินต่อเนื่องยาวๆอีกหน่อยแปดปีแล้วเนาะทำไมถึงแบบไขมันลดลงคอเลสเตอรอลลดลง แล้วก็กินอะไรไปมันก็แบบเอ้ยหน้าท้องยังแบนราบเหมือนเดิม จะยกตัวอย่างจากสารสำคัญสั้นๆ บางตัวเลยนะคะ สารสกัดอยู่ใน ยี่สิบ กว่าตัวเลย อย่างเช่นคนที่ชอบกินพวกแป้งขนมปังหรือไขมันต่างๆนะคะสารสกัดตัวหนึ่งที่อยู่ในเพอนะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจาก Partly Hydrolyzed guar gum ค่ะ เป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติสกัดจากเมล็ดของต้น guar plant นะคะ ซึ่งเป็นพืชตระกูลถั่วและผ่านกระบวนการไบโอเทคโนโลยี Enzymatic Hydrolysis เพื่อให้ได้ไฟเบอร์ที่มีความข้นหนืดต่ำแตกต่างจากไฟเบอร์แบบเดิมๆ ที่มักข้นหนืดพองตัวเป็นวุ้นรับประทานยาก ตัวนี้จะช่วยดูดซับไขมันและน้ำตาลในอาหาร ที่ลำไส้เล็กทำให้ไขมันและน้ำตาลในอาหารดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยลง ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดแล้วก็ไขมันในอาหารต่อมื้อจึงสามารถช่วยให้เราควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจาก psyllium husk นะคะ ที่ช่วยลดการดูดซึมของไขมัน ช่วยดึงไขมันออกมาจากผนังลำไส้ด้วย และยังมีสารสกัดอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ช่วยดักจับแป้งและไขมันเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อค่ะ